บริษัท Thaipremiumpipe จำกัด เราเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตท่อเหล็กคุณภาพในประเทศไทย เรามีความตั้งมั่นที่จะพัฒนาบริษัทให้ก้าวขึ้นเป็นบริษัทชั้นนำที่ทั่วโลกยอมรับในด้านการผลิตท่อเหล็กคุณภาพมาตรฐานระดับสากล บริษัท Thaipremiumpipe จำกัดก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2545 บนพื้นที่ 52 ไร่ในจังหวัดสมุทรสาครด้วยทุนจดทะเบียน 400 ล้านบาท ปัจจุบันมีพนักงานและทีมงานคุณภาพมากกว่า 300 คนทำงานร่วมกับเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำและอุปกรณ์การผลิตที่ทันสมัยทำให้บริษัทสามารถควบคุมคุณภาพการผลิตท่อเหล็กคุณภาพสูงได้เป็นอย่างดีเทียบเท่ากับมาตรฐานสากลที่ทั่วโลกยอมรับ ปัจจุบันบริษัท Thaipremiumpipe จำกัดมีกำลังการผลิต 15,000 ตันต่อเดือนหรือ 180,000 ตันต่อปีซึ่งสามารถรองรับต่อทุกความต้องการของลูกค้าได้ เราจัดจำหน่ายท่อเหล็กคุณภาพสูงได้แก่ท่อเหล็กดำ ท่อเหล็กเคลือบสังกะสี ท่อพ่นสีและท่อชุบสังกะสีให้กับลูกค้าทุกกลุ่มได้แก่กลุ่มผู้จัดจำหน่ายกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง และกลุ่มงานอุตสาหกรรม นอกจากนี้บริษัทยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ด้วยกระบวนการตัดสั้น งานปั๊มเจาะรู งานดัดโค้ง งานกรูฟวิ่งปลายท่อ งานตาบเกลียว งานเชื่อมประกอบและงานพาเลต งานแผ่น blank size งานขาย slit coil ซึ่งเป็นการบริการลูกค้าแบบ One Stop Steel Service บริษัท Thaipremiumpipe จำกัดมีห้องปฏิบัติการทดสอบและห้องปฏิบัติการสอบเทียบที่ได้มาตรฐาน ISO IEC 17025 โดยสินค้าทุกล็อตการผลิตจะผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากห้องปฏิบัติการเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้าเสมอดังคำกล่าวที่ว่ามาตรฐานเดียวตรวจครั้งเดียวยอมรับทั่วโลก ด้วยศักยภาพและการควบคุมคุณภาพตามมาตรฐานต่างๆนั้นทำให้ท่อคุณภาพของ Thaipremiumpipe ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าทั่วทุกภาคของประเทศ เรายังขยายตลาดส่งออกท่อคุณภาพไปยังหลายๆประเทศในทวีปอเมริกาและทวีปออสเตรเลีย และประเทศในกลุ่มอาเซียนเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียเมียนมาสปป.ลาวและเรายังวางแผนที่จะขยายตลาดอย่างต่อเนื่องไปยังทั่วทุกมุมโลก บริษัท Thaipremiumpipe จำกัด บริหารงานภายใต้มาตรฐาน ISO 9001 2015 พร้อมทั้งยังคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมและสังคม โดยใช้แนวปฏิบัติภายใต้มาตรฐาน ISO 14001 และยังได้รับการยอมรับเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสีเขียว Green Industry ระดับที่ 3 จากกระทรวงอุตสาหกรรม รวมถึงการรับรอง Carbon Footprint องค์กร หรือ CFO จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน Thailand Greenhouse Gas Management Organization อีกทั้งยังจัดกิจกรรมเพื่อสังคมในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง จากลูกค้ากลายเป็นพันธมิตรทางการค้า และมีการใช้บริการอย่างต่อเนื่อง บริษัท Thaipremiumpipe จำกัด ขอขอบคุณทุกความไว้วางใจที่มอบให้กับเรา เราภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชิ้นงานที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้า เราสัญญาว่าจะไม่หยุดนิ่ง และพร้อมที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเติบโตและประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกัน